ยกสามเริ่ม
น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับในยกนี้ครับพร้อมรบกับฟ้ามีชัยภาคที่สองครับ ปักหลักเลยนะครับพร้อมรบ ฟ้ามีชัยก็ไม่ถอยอยู่แล้วครับเพราะว่าหน้าบ้านนี่แขวนป้ายว่ารับจ้างตีเข่าอยู่แล้วครับเดินไม่หยุดอยู่แล้วครับ
เริ่มจะเบียดตามสไตล์แล้วนะครับมีแข้งนำไปก่อนครับทางด้านของฟ้ามีชัย ออกแข้งแล้วก็พยายามจะปล้ำในแต่พร้อมรบเนี่ยโอ้โหวันนี้ดูมาก็มั่นใจเหมือนกันนะครับคอยดักออกแข้งแล้วก็มีหมัดสลับมีลูกแทงสวยๆด้วยไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับนี่นะครับคอยเกี่ยวคอยโต้สวยงามครับอาวุธมวยของทางด้านพร้อมรบ
เอาโอ้ต่อยมีทุกลูกมีทุกลูกพร้อมรบฟ้ามีชัยอย่าหลุดสิเอาดันดันโยนเข้าไป เอามา ดีว่าไม่ถูกยอดอก เล่นกุมกันผู้หอกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ต้องเบียดให้เร็วแล้วนะครับทางด้านของฟ้ามีชัยนี่แหละครับต่อยมาตามออกแข้งแล้วก็ปล้ำใน เรียกว่าทำตามที่ทางด้านสตาฟทีมงานนี้สอนเลยนะครับ
ยกนี้นี่เร้าใจแล้วนะครับเกมเปิดแล้วครับพร้อมรบก็ออกเน้นๆฟ้ามีชัยก็ดับเครื่องจดมีหมัดแข้งซ้ายสวยครับ
เอาเข้าใกล้ไปเรื่อย ติดปลายท้าเอาโดนอีกแม่แกฉกไปเรื่อยนะครับพร้อมรบเอามาลูกนี้สวยล็อกบนล็อกบนกรรมการพิสูจน์แกะแยกเอามาสู้กันไหม
เอาละครับล็อกตีไม่ได้นี่ก็ต้องแยกก่อนนะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของ ฟ้า
ฟ้ามีชัยเกี่ยวคืนด้วยแข้งขวาครับพร้อมรบโดนเตะเอียงไปเหมือนกันเมื่อสักดักแทงเข่าซ้ายครับถีบทำลายจังหวะไว้ด้วยครับ
ฟ้ามี
วันนี้วันนี้มาบทพระเอกเลยนะครับเอาปังหมัดเข้าไปแทงมาเอาลีว่าต่อ
ฟ้ามีชัยนี่วงในเนี่ยได้เปรียบแน่นะครับแต่วงนอกเนี่ยโอ้โหจัดจ้านเหลือเกินนะครับทางด้านของพร้อมรบมีแข้งมีหมัดสลับแต่อย่ายุบอย่าย่นนะครับฟ้ามีชัยบอกเพราะว่าห้ายกเนี่ยฟ้ามีชัยนี่ห้ายกแน่นอนเอาแล้วครับเริ่มจะขวางได้ขวางครับตีโอ้ตีไม่ได้ก็ต้องแยกก่อนครับ
นี่แหละครับวัดกันเลยครับวงนอกกับวงในครับวงนอกพร้อมรบวงในฟ้ามีชัยมีหมัดด้วยครับหมัดขวาสวยครับ ขยับหาช่องอยู่ครับแม่พร้อมรบนี่ลอยหน้าลอยตาดักวงในจับได้จับได้ล็อกได้ตีชัดเจนไหมกรรมการวิสุทธ์มาเห็นว่าตีไม่ชัดเลยต้องแยกมาก่อนนะครับ
เอาเดินอีกต้องเดินนะครับฟ้ามีชัย โอ้โห
ดูแล้วครับถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งนะครับของทางด้านพร้อมรบฟ้ามีชัยนี่พยายามจะเบียดปล้ำในแต่ก็ยังเกาะได้ไม่ถนัดดูลีลาเหลี่ยมเชิงโอ้โหพร้อมรบเอาแล้วครับฟ้ามีชัยไม่สนเอาใส่ความแข็งแกร่งเตะขวาแล้วก็ต่อยขวาตามสูตรเลยครับนี่นะครับโอ้ยเริ่มทำได้สวยๆแล้วครับชุดนี้ของฟ้ามีชัยเบียดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สี่ครับ
มายกนี้ยกสี่พร้อมรบไม่เปิดฉากโจมตีก่อนเลยทีเดียวไม่ยอมถอยแล้วนะครับ
เอาละครับมีหมัดไปก่อนนะครับต่อยหมัดแล้วก็ออกแข้งแล้วก็ในก็สู้ด้วยมานะครับตอนนี้ฟ้ามีชัยไม่เดินครับออกมาเล่นจังหวะฝีมือโอ้ปล่อยให้ทางด้านของพร้อมรบนี่สาดก็เดินเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในสู้ครับ
อ่ะกลับกันแล้วนะครับพร้อมรบนี่ถอยมาสามยกยกนี้เดินฟ้ามีชัยเดินต้นๆยกนี้มาตั้งรับบ้างครับมีหมัดโอ้ยโดนหมัดขวาเข้าไปครับยัดคืนไปวงในตี อ่ะแหมมันมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกไอ้ถ้ายังตีได้หักเหลี่ยมมาเททิ้งไปเลยครับ
นี่นะครับ
โอ้โหถ้าลูกนี้ชิงดำนะ เลิกเออล้มลูกนี้ถ้าชิงดำเลิกแล้วเอามาสู้กันต่อยังไม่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 เท่าไหร่เอา muaythai ต้องต่อยห้ายกต้อง ทำท่าจะจะอัดจะอัดกรรมการมากั้นซะก่อน
เอาละครับทำได้ดีนะครับพร้อมรบในเวลาเดินก็ทำได้ดีเหมือนกันออกแข้งต่อยหมัดปล้ำในตีเข่าฟ้ามีชัยก็ไม่สนโต้ทุกดอกเอาละครับตอนนี้โอ้ยเดินเบียดอย่างเดียวแล้วครับพร้อมรบดูวงในใครว่าไม่สู้ในนะครับยกนี้นี่ทำได้ดีนะครับวงในของทางด้านพร้อมรบ
โอ้โหเร้าใจเลยครับผัดกันรุกผัดกันรับทำได้ดีทั้งพร้อมรบแล้วก็ฟ้ามีชัยหมัดหมัดหมัดมาแม่ฮุกสายฮุกมาตัดลำตัวอีกมีฮุกบวกศอกเลยครับวงในวงในจับมาจับจับแล้วตีได้ทีหนึ่งครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงนะมิง
อ้าวต้องสู้กันต่อโอ้โหกรรมการวิสุทธ์แกะแยกเชือกใหม่เอา ผมพร้อมรบยกนี้เดินแล้วตั้งหลักเดินต่อยลำตัวอ้าวนายสู้ด้วยนะครับโอ้แต่ว่าไปพลาดเชือกพลาดไปพลาดมาเอ้าฟ้ามีชัยแกก็ ตั้งโต้ตั้งโต้ตั้งโต้ตั้งตั้งตั้งเอาเตะมาอย่าโดนเข่าสวนแม่แกได้ทรงนะครับฟ้ามีชัยเอาอยู่ตัวไหนก็พลิกพลิกแม่ เหี่ยวคอมเมนต์ตีลังกาไปด้วยกันนะครับ
โอ้โหดูว่าทางด้านของพร้อมรบนี่ก็พยายามจะเดินเบียดนะครับสาดแข้งแล้วก็ต่อยหมัดเอาเลยครับเข้าเป้านะครับไม่ใช่ไม่เข้าฟ้ามีชัยเองก็พยายามจะคอยดักและแทงและโต้คืนได้สวยเอาเลยครับโอ้โหเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับคู่นี้
โอ้โหเร้าใจครับนี่แหละครับสมการรอคอยภาคที่สองครับหมัดมายัดเข่าคืนไปตั้งไว้กรรมการแยกโอ้โหเหนื่อยทั้งสามคนบนเวทีครับ
อ้าวมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมฟ้ามีชัย ตั้งหลักตั้งหลักพร้อมรบโจมโจมตีโจมตีเอาโดนโต้สวย แม่ในในตีก็ติดเอาโดนโต้อีกทีนึงเอาแทงเหน็บไปเรื่อยนะครับมีทรงมีเหลี่ยมทีมน้ำเงินโอ้โหโบกกันหนุ่มบางกะดีมีแน่สิทธิ์เสยอีกหลายๆคนนะครับวีรพลนครหลวงผู้ประชาก็มาด้วยเอาเอามันหลุดอีกมาหลุดโดนหมดยกสี่ไปเลย
ต่อยตัวออกมาโอ้โหต่อยมาต่อยมาเป็นการใหญ่แล้วครับตอนนี้พร้อมรบเอาโหเอาวงในวงในโอ้ยเอาแล้วครับจะหักนะครับแต่ยังหักไม่ลงครับ
อ้าวทำท่าได้นะครับแต่ว่าไป ยังยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันว่างั้นเถอะต้องเดินใหม่เดินใหม่ตั้งต้นหมัดหมัดพยาคาหมัดพยาคาต้องหาหมัดดังๆมา หมัดหมัดชัดชัยมาหมัดชัดชัยหมัดชัดชัยชัดชัยเพชรวีอะคาเดมี่ต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยเอ้า
โอ้โห เร้าใจครับนี่แหละครับทำไมภาคที่สองถึงต้องเกิดขึ้นครับเพราะออกอาวุธเอาโดนตีนซ้ายไปก่อนวงในตีได้ไหมแหมยังตีไม่ได้กรรมการแยกกรรมการวิสุทธ์วันนี้ออกแรงเยอะมากๆครับ
ทางด้านของพร้อมรบเองนี่ก็พยายามรุกไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่นะครับทีมงานนี่สั่งเดินอย่างเดียวต่อยเข้าไปเอาแล้วครับโดนครับไม่ใช่ไม่โดนโอ้โหเอาแล้วครับฟ้ามีชัยฟ้ามีชัยต้องโต้นะครับรับไม่ได้นะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับเอาแล้วครับวงในเนี่ยตีไม่ได้ต้องแยกก่อนครับ
เอาฟังต้องฟังเพลงของสุรพลละมึงเสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้โอ้ยต่อยเสียวไปเสียวมาเสียวมาเสียวไปแต่ไปติดวงในแล้วก็กอด
คนลุ้นพร้อมรบก็ลุ้นให้ต่อยให้โดนนะครับ คนเชียร์ฟ้ามีชัยก็ลุ้นให้ไม่โดนครับ โดนไม่หมัดแหมแต่ว่าเฉียวไปเฉียวมา แต่จังหวะสุดท้ายนี่แหละครับกดแขนไว้ก่อนเลยครับฟ้ามีชัย
เอาละครับสนุกนะครับภาคสามนี่น่าจะเกิดขึ้นนะครับคู่นี้เพราะว่าสองภาคนี้ถือว่าโอ้โหเร้าใจเหลือเกินเอาละครับตอนนี้ดูว่าทางด้านของฟ้ามีชัยเนี่ยเริ่มจะมั่นใจหรือเปล่านะครับ พร้อมรบเองนี่ต้องพยายามนะครับเดินเบียดต่อยหมัดเอาละครับเก่งก็มาเก่งก็ปั้นแน่นเลยครับ
เอาซ้ายไปเรื่อย แล้วก็เหน็บไปตลอดออกไปหลังว่างหลังว่างทีไป ติดเบรกไปด้วย
โอ้โห
ป้องกันหมัดอ้าวตรงในแกก็ตั้งกำแพงโต้ไว้เสร็จเรียบร้อยโอ้ย วันนี้ผู้กองรันนะครับลุ้นอยู่นู่นมหาสารคามอ้าวลุ้นลุ้นลุ้นสบายใจว่างั้นเถอะอ้าวพร้อมรบไล่ไปโอ้มีฮิรันบนแผ่นดินด้วยนะ
ไม่ ยังประมาทไม่ได้นะครับแม้ว่าฟ้ามีชัยนี่ดูจังหวะสุดท้ายก็ จังหวะจับจังหวะล็อกนี่ทำได้ดีครับแต่ว่าหมัดของพร้อมรบนี่ ชวัดเฉวียงแบบเฉียวไปเฉียวมายังไม่โดนจุดโฟกัสแบบเต็มๆนะครับ
พร้อมที่จะเดินเบียดเดินต่อยตลอดครับไม่มีท้อครับเอาละครับฟ้ามีชัยโอ้โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนมาเลยครับชุดเยือกสุดท้ายหรือเปล่าครับโอ้โหมาโดนกระตุกเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
นี่ครับจังหวะสุดท้ายครับฟ้ามีชัยก็ถือว่าทำได้ดีครับ โอ้สุดๆเลยครับภาคที่สองครับพร้อมรบกับฟ้ามีชัยดาบรันสารคาม หมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับทั้งคู่ ยกหนึ่งยกสองอาจจะยังไม่มีอะไรมากมายครับแต่ว่าสาม สี่ ห้านี่เราต้องให้ห้าดาวเลยครับคู่นี้ กรรมการรวบรวมแม้คะแนนนะครับกรรมการวิสุทธ์ครับ หยิบใบที่สองครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับ หนังม้วนใหม่ครับฟ้ามีชัยดาบรันสารคามครับก็ล้างตาได้สำเร็จนะครับเอาชนะคะแนนพร้อมรบสีโอปอไป แบบสนุกเร้าใจ